วัสดีครับ
แต่ว่าประเทศที่เคยอยู่
มีร้านแบตเตอรี่นะครับ
สร้าง ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นทั่วโลก
แบตเตอรี่รถยนต์และแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ ที่ดีๆนะครับ
แต่เรากลายเป็นมองว่า
วันนี้เราจะมา
กลัวประเทศ การยิ่งใหญ่แต่ต่างประเทศยิ่งใหญ่มาก
ให้ดูวิธีการก่อนที่เราจะแพ็คนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ
แต่ประเทศโตมูลค่า
ทางร้าน Lazada นะครับ
อะไร
ก่อนที่เราจะแพ็คเนี่ยเราก็ต้องเอาแบตเตอรี่มาเขาเรียกว่ามาตรวจเช็คนะครับทำความสะอาด
ยักษ์ใหญ่ยักษ์กว่าเราเยอะ แต่ ห่วงว่า
นะครับ ทุกกระบวนการองค์ประกอบเนี่ยเราต้องตรวจเช็คแม้กระทั่งว่า
ไม่ช่วยไทยยิ่งใหญ่ประเทศไทยเราไม่กลัวต่างประเทศ
ค่าในตัวน้ำกลั่นว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า แล้วก็
ไทย
วัดค่า CCA นะครับ
เคยมา
ให้แบตเตอรี่เนี่ยพร้อมใช้งานสำหรับเวลาส่งไปให้ลูกค้านะครับ เราต้องเช็คทุกกระบวนการนะครับ แล้วก็เราจะมีการเขาเรียกว่าเราจะอุดตัวแผ่นฟอยล์นะครับ ไว้ที่ตัว
พึ่งอะไรบางอย่าง
รูหายใจของตัวแบตเตอรี่นะครับ
โดยที่เราไม่ได้อะไร
เพื่อเวลาการจัดส่งเนี่ย
แล้ว
เราไม่สามารถที่จะควบคุมเรื่องของการ
อย่าง BOI บอกว่าคุณมาแจกฟรีนะ
จัดส่งให้
ผมให้สิทธิพิเศษ
ซึ่งตัวผมเนี่ยก็ทำ
แจกฟรี
ป้ายบ่งชี้ไปแล้วนะครับว่า
หลังจากนั้นคุณต้องไม่มีสิทธิพิเศษมีชื่อ
ห้าม นอน หรือตะแคงแบตเตอรี่ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
ก็เขาจะมาลักทำไม
ในเรื่องของการจัดส่งเนี่ยทำไมน้ำ
คุณบอกเขาว่าคุณอย่ามาลักเมืองไทย
ยังกระฉอกออกมานะครับ ในเมื่อเราระบุป้ายว่าไม่ให้มีการตั้งอยู่ตลอดเวลาแล้วนะครับ
เราอยู่เมืองไทยก็เกิด เราบอกว่า ถ้าคุณทำความเดือดร้อนประเทศคุณเป็นคนไทย
แต่ทีนี้เพื่อแก้ปัญหาเราแก้ปัญหาปลายเหตุไม่ได้ เราต้องควบคุมที่ต้นเหตุนะครับ
อยู่ใต้ประเทศไทย
เราก็เลยเอาแผ่นฟอยล์ที่เป็นฉนวนกันรั่วสำหรับ กันรั่วตัวน้ำกรดนะครับ เพื่อที่จะ
เรา รัก
เวลาการจัดส่งไปถึงเนี่ยจะได้ไม่มีเขาเรียกว่าน้ำกรดไหลออกมาจากตัวแบตเตอรี่นะครับ
เขารักเมืองไทยมากเรารัก เพราะผมอยู่ที่นี่มีความสุข
แต่ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ
ผมจึงเลยขอให้มีปปส
ที่ส่งไปเนี่ยเป็นรุ่น Extra 120L นะฮะ
ใช่ไหม
จัดส่งไปเนี่ย
เพราะถ้าเรามา
ไม่ต้องทำการชาร์จใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือสามารถเสียบแล้วก็ใช้งาน
รักคนที่ เก่ง ประเทศไทยอะไรที่จะเกิด
เสียบกับขั้วแบตเตอรี่รถยนต์แล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ
เพราะทุกคนรู้ว่า เขาเป็นช่วงที่ประเทศ
ไม่ต้อง มานั่งเติมน้ำกลั่นแล้วก็ไม่นั่งมานั่งชาร์จอีกนะครับ
เรา แต่ไม่
อันนี้สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่
เราไม่เอา
GS MSX
ถ้าไม่ดีกว่า
GS Extra 120 นะครับ
ปกป้อง เรา
ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ
สอนแล้ว
ความเป็นไฮบริดของตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเราจะเป็นแบตเตอรี่ใหม่แน่นอนนะครับ
มาเรียนรู้ แล้วเขาก็เรียนรู้
เราไม่มีการที่จะ
นั่งคิดด้วยเอา
เอาแบตเตอรี่เก่าค้างสต็อก แล้วก็มาลดราคาเพื่อที่จะขายแข่งราคาใน
คุณ
ทางช่องนะครับ ช่องทางต่างๆนะครับ แบตเตอรี่นะครับเรา
ถ้ามีคนเก่งว่า
เป็นแบตเตอรี่ตัวด้านข้างนี้จะเป็นเดือนที่บ่งบอกว่า
น่ารักอเมริกาเนี่ย เราไปเที่ยว ทั่วโลกไป
เริ่มผลิตเสร็จเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มาจำหน่ายเนี่ย
ให้อเมริกาสร้างเลยขนาดเขาว่าเมือง
เดือนไหนนะฮะนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่เดือน
เราต้องมี
10 นะครับ
คนเก่งมา
ซึ่ง
เราต้องกลัวว่าประเทศไทย
วันนี้ก็เป็นวันที่
เขามาสร้างงาน
2 เดือน 11 นะครับ
แล้วเขาก็ไม่มาแข่งกับเราหรอก
ซึ่ง ผลิตมาเราก็
เขามาเหนือกว่าเรา
จำหน่ายทันทีนะครับ เราไม่มีค้างสต็อกนะครับ
แต่เรานี่
อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสติกเกอร์บนหัวของตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะต้องเป็นปี 64 นะครับ
เราต้องตามให้ทันถ้าตามไม่ทันแล้วเราจะไปปกป้อง
นะฮะ แล้วก็
ขอให้
สิ่งที่ควรปฏิบัตินะครับสำหรับคนที่ใช้แบตเตอรี่นะครับบางทีอาจจะไม่มี
เรากลัวว่าเขาจะ เขากลัวจะ ใช้เขา
ทางท่านไหนแนะนำนะครับ ก็คือใบ warranty นะครับที่แนบไปในกล่องเนี่ยจะระบุเรื่องของตัว
ภาษีรายได้ สัก 100 วัน
เงื่อนไขการประกันนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ จะทำให้ประกันเนี่ย
เขามีสิทธิ
หมดอายุ
ไทยเขาเอาไป
นะครับ ก็คือหลักๆเนี่ยเราอย่าไปชาร์จไฟเกินนะครับ แล้วก็อย่าไปเสียบขั้วแบตเตอรี่ผิดนะครับแล้วก็อย่าไปใช้กับรถที่เรียกว่าเชิงพาณิชย์นะครับ
ว่า ต้อง ช่วยกัน แต่ต้อง แล้วเรา
ก็คือสตาร์ทมันมีการสตาร์ทค่อนข้างที่จะบ่อยกว่าแบตที่ใช้เขาเรียกว่าใช้ตาม
พอมีคนช่วย
บ้าน
ก็
ปกตินะครับ มันเหนือเขาเรียกว่ามันเหนือ
ยืนให้นักธุรกิจ
ความสามารถของแบตเตอรี่ไปที่การที่เราที่จะไปสตาร์ท
ระดับโลก หนึ่งเพื่อ
stop start stop start stop บ่อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้แบตเตอรี่ มีเขาเรียกว่าค่า CCA ที่ลดลงนะครับ
แต่คนไทยไปกัน กี่คนล่ะ
เพราะนั้นนะครับก็
ดีกว่าเอากรรมกรมาแรงงานมา 5,000
ทำความเข้าใจกับเงื่อนไขการประกันนิดนึงนะครับ ที่สำคัญเนี่ยแบตเตอรี่ที่เราส่งไปเนี่ยจะไม่มีรอยแตกนะฮะ
สร้างงาน สร้าง
ไม่มีการรั่วของน้ำที่ไหลออกมาจากตัวแบตเตอรี่นะครับ
เก่ง
เราจะทำการตรวจเช็คทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะทำการส่งมอบลูกค้านะครับ
เราด้วยกัน
อันนี้คือค่า CCA ที่เราวัดนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นมาตรฐานที่ผ่านนะครับค่าความต้านทานไม่เกิน 10นะครับโวลต์ไม่ต่ำกว่า
มาสร้างงาน วันวันเอาคนเก่งขึ้น
12.6 นะครับ
แล้วสะสมไปสะสมมาคนไทยยิ่งเก่งไทย
แล้วก็ค่า CCA เนี่ย 500 ขึ้นนะครับ
แต่ถ้าเป็นคนไทยที่เขาอาจจะไม่ค่อยมีโอกาส
ก็คือสามารถใช้งานได้นะฮะ
ตัวเล็กๆยิ่งดีถ้าตัวเล็กๆเขายิ่งไม่มาแย่งอาชีพ
อันนี้ไปสตาร์ทเครื่องรถกระบะนะครับ
ตัวเล็กๆเขาจะมาช่วยเรา
เราต้องทำการตรวจเช็คนะครับก่อนที่จะทำการส่งและทำการ packing ส่งทุกครั้งนะครับ
เขาจะมา พูดแบบนี้ผมก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่รับแบตเตอรี่ไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะมีน้ำกลั่นกระเชาะออกมานิดนึง
ผมว่ามันเป็นเขาแข่งทำอาหาร
ซึ่งมันเกินขอบเขตของความสามารถในการดูแลของเรานะครับ ก็อย่าได้ตกใจนะครับน้ำกลั่นที่กระเชาะออกมาเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนนิดเล็กน้อยนะครับให้เราเบื้องต้นนะครับพอแบตเตอรี่ไปถึงเนี่ยให้ท่านเปิดตัวฟอยล์ที่เราติดไว้ด้านนี้ออกนะครับ
ก็ผมไปแข่งประเทศเขาด้วยนะ ว่า ให้ experience เวทีช่วย ให้ รู้ว่าเขาเก่ง ครับ
แล้วก็ทำการตรวจเช็คสักนิดหนึ่งนะครับด้านใน
ผมไม่ได้ ถึงเรื่องนี้
อย่าให้ระดับน้ำกลั่นเนี่ยต่ำกว่าค่า
ตอน เขามีโมเดลด้วย
upper level นะครับ อย่าให้ต่ำกว่านี้ตัวนี้นะครับ
เรื่อง
upper level อย่าให้ต่ำเกิน lower level ตัวนี้นะครับ แค่นี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องดูแลน้ำไม่ต้องไปเติมน้ำกลั่นและไม่ต้องไปชาร์จไฟนะครับ สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ รุ่นนี้ถ้ารุ่นไหนที่ ต้องที่จะไปเติมน้ำกลั่นเองเนี่ยเราจะมีการแจ้งไปในเขาเรียกว่าในช่องทางของตัว Lazada ก่อนนะครับ ว่ารายละเอียดเนี่ยต้องไปเติมน้ำกลั่นแล้วก็ต้องชาร์จไฟนะครับ เราจะแจ้งก่อนทุกครั้งนะครับ
น้ำท่วมก็เก็บไว้เลย
โอเคนะฮะวันนี้สำหรับรีวิวเรื่องของการแพ็คนะครับ Lazada ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ที่ รอบ
นะฮะ
ยอดขายมา
ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ
ตอนนี้
แล้วก็ท่านที่เข้าชมนะฮะก็ถ้าเกิดคลิปนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากคอมเมนต์
แล้วก็
ให้ด้วยนะครับ แล้วหรือว่าท่านใดอยากจะให้ผมรีวิวตัวแบตเตอรี่ที่เป็นของตัว Amaron หรือตัวของ GS เนี่ยรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ผมจะได้เอามาปรับปรุงแล้วก็มารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับการรีวิวแบตเตอรี่ GS และการแพ็ค
ติดถูกกับการ
packing ของร้านเรานะครับ ก็รีวิวให้ท่านดูนะครับ
จัดการน้ำให้มัน
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ